สวัสดีค่ะ พี่อีฟจาก Eve My Tube นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูพระราชทานจากในหลวงของเราก็คือเมนูไข่พระอาทิตย์น้องๆทางบ้านเคยทำทานกันไหมคะ ส่วนพี่อีฟเนี่ยเคยลองทำทานแล้วติดใจมากๆเลย วันนี้ก็เลยจะนำเมนูนี้นะคะ มานำเสนอให้น้องๆทางบ้านได้รับชมรับทำ <laughs> แล้วก็ทำตามกันนะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำที่แสนจะง่ายๆ และก็อร่อยกันเลยค่ะวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีข้าวสวย 1 ทัพพีไข่ไก่ 1 ฟองสำหรับ 1 คน แล้วก็น้ำปลาค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะนำไข่ไก่มา 1 ฟองนะคะ แล้วก็ตอกค่ะ ไข่ไก่สดมาก แล้วก็ตีไข่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ นำข้าวสวยที่เตรียมมานะคะ ใส่ลงไปในไข่ที่เราเตรียมแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นเมนูที่สมเด็จพระเทพเคยบอกว่าในหลวงเคยทำให้ทานเมื่อท่านทรงพระเยาว์นะคะ นี่ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป พอกระทะเริ่มเดือดเราก็เทไข่ลงไปนะคะ กระเด็น พอด้านล่างเริ่มสุกนะคะ เราก็พลิกนะคะ ค่อยๆพลิกนะ 1 2 3 เอ้ย โอ้ สุดยอด หน้าตาเหมือนข้าวจี่ค่ะ ทางแถบอีสานนะคะ ใครเคยกินข้าวจี่มั่ง แต่ว่ามันเป็นอันนั้นเป็นข้าวเหนียว อันนี้มันเป็นข้าวสวยนะ แต่รสชาตินี่คืออร่อยเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็รออีกด้านให้สุกนะ โอเค ตอนนี้นะคะ ด้านล่างก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมานะคะ น่ากินมากๆเลย นี่นะ นี่คือเมนูพระราชทานไข่พระอาทิตย์ค่ะ เอาน้ำมันออกให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็เสิร์ฟไข่พระอาทิตย์ ว้าว น่ากินจังเลย ตกแต่งด้วยผัก นี่ ตอนนี้ก็ไข่พระอาทิตย์ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่พี่อีฟรอคอยมานานแสนนานก็คือนี่เลย ไข่พระอาทิตย์ฝีมือพี่อีฟนะคะทำง่ายเรามาชิมกันนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่าก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะลงไป โอ้ยไม่มีแรง <laughs> ไม่ได้กินข้าวนะ แล้วก็เทซอสมะเขือเทศลงไปนะคะนี่ ชิมกันนะคะ อยากใช้มืออ่ะ <laughs> เมื่อกี้ใช้มีดหั่นไปนะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มหน่อย นี่นะคะเหมือนพิซซ่าเลยค่ะ ชิมแล้วนะ คือเวลาหิวแบบเนี้ยมันเหมือนพิซซ่าเหมือนกันนะพิซซ่าแบบไทยๆ อร่อยค่ะ หมดคำแล้วนะ อร่อย น้องๆคนไหนที่อยู่ทางภาคอีสานนะคะหรือเคยกินข้าวจี่ที่เป็นข้าวเหนียวนะคะคลุกกับไข่แล้วก็ทอดเขาเรียกอะไรจี่ไฟนะคะรสชาติก็เหมือนอย่างนั้นเลยแต่สำหรับน้องๆภาคกลางหรือว่าใครไม่เคยกินข้าวจี่อยากให้ลองทำดูค่ะอร่อยมากๆแล้วก็ทำง่ายมากๆที่สำคัญนะคะถ้าใครอยากจะลองเติมไส้กรอกปูอัดเต้าหู้หรือว่าหมูสับอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะเป็นผักก็ได้ใส่ลงไปโรยตรงหน้าตอนเราทอดไข่อะค่ะก็จะทำให้ไข่พระอาทิตย์ของเรานะคะดูอร่อยมากยิ่งขึ้นผู้ชมทางบ้านที่ชมคลิปของอีฟอยู่นะลองไปทำกันนะคะไม่ยากเป็นเมนูพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์วิดีโออีฟด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายนี่พิซซ่าบ้านเราเอง ชิมแล้วนะ